ตัวละคร damage หลักธาตุลมที่ไม่ได้ทำ damage หลักเป็นธาตุลม เห็นครั้งแรกก็แบบ อือหือ วุ่นวายแง่เลยวะเพราะว่าตัวละครนี้สามารถทำ damage พร้อมกันได้ถึง สี่ธาตุพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาต่างๆ จะสามารถติดกันในการโจมตีครั้งนั้นๆได้ ธาตุไฟแปะอยู่โดนน้ำไปแตะเป็นระเหย ไฟฟ้ามาแตะโดนน้ำเป็นชาร์จไฟฟ้า ไฟกลับมาแตะไฟฟ้าเป็น overload ทั้งหมดนั่นอาจจะเกิดจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวของตัวละครตัวนี้ ด้วย mechanic ที่น่าสนใจมากขนาดนี้เนี่ย มันจะใช้งานจริงแล้ว work มากแค่ไหน วันนี้คงต้องมาดูกันใน Chasca Character Guide ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาบริการเติมเกมเนี่ย ผมขอแนะนำ Melo Top Up นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้น หากสนใจก็สามารถเข้าไปทักทางเพจหรือแอดไลน์ Melo Top Up ไปได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ สิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ มันคือการสำรวจโลก แน่นอนว่าคุณอาจจะมีละมุดที่ใช้ในการบินอยู่แล้ว ตัวละครนี้ก็มาพร้อมกับ mechanic ในการบินเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ควบคุมเองเนี่ย คุณจะรู้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ควบคุมได้ง่ายกว่าละมุด คุณสามารถบินปกติได้ แล้วมันจะค่อยๆกินหลอดพรวิญญาณราตรี คุณสามารถใช้ในการเสยพุ่งขึ้นด้านบนก็ได้ หรือใช้ในการพุ่งลงด้านล่างก็ยังได้ ซึ่งอย่างของละมุดเนี่ยเขาได้แค่บินไปตรงๆข้างหน้าระนาบเดียวกัน กับพุ่งขึ้นข้างบนไม่สามารถลงด้านล่างได้ ตัวละครนี้ทำได้แล้ว แต่เวลาคุณพุ่ง sprint เนี่ยการควบคุมมันจะเปลี่ยนเป็นเวลาคุณหันเมาส์หรือหันจอเนี่ย ถ้าเกิดว่าหันขึ้น Chasca ก็จะเชิดหน้าปืนขึ้น ถ้าเกิดว่าหันลง Chasca ก็จะเอาปืนเนี่ยพุ่งดิ่งลงพื้นไปได้เลย ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาสามารถควบคุมได้แค่การขยับมุมกล้อง แต่ความเร็วแล้วก็ระยะเวลาในการบินเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากละมุดมาก สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างก็คือโฟจิสตันซึ่งใช้ได้แค่ในนัดรันเท่านั้น เพราะงั้นโดยปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาการใช้งานก็พอๆกับละมุดนั่นแหละ อาจจะเยอะกว่านิดนึง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใช้งานใน map ปกติเนี่ยตัว Chasca ก็อาจจะบินได้นานกว่าละมุดนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในนัดรันด้วย ในใน map ที่อัพมาใหม่อย่างออชคานัตรันเนี่ยมันจะมีของใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเรียกว่ากระแสเพลิงโหม ซึ่งไอ้กระแสเพลิงโหมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้คูคูซอรัสหรือสมาชิกจากเผ่าวงปีกบุปผาในการเก็บ buff อันนี้เนี่ยมันจะทำให้หลอดโฟจิสตันของตัวละครหรือคูคูซอรัสตัวนั้นเนี่ย infinity ครับพอ infinity แล้วไงต่อล่ะก็พุ่งได้เรื่อยๆ จนกว่าจะไปเก็บอันใหม่แล้วก็ infinity ต่อเนื่อง ถ้ามีให้เก็บระหว่างทางหลายๆอัน Chasca คุณจะบินแบบไม่มีวันลงจากปืนเลย ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษในการสำรวจ map นี้สำหรับคนที่มี Chasca มากๆ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีให้เก็บ มันก็จะเป็นตัวละครธรรมดาที่บินได้เท่านั้นแหละ โดยที่สกิลธาตุเนี่ยนอกจากจะเอามาใช้ในการสำรวจโลกได้แล้วเนี่ยสกิลนี้ยังใช้ในการทำ damage หลักด้วย โดยที่ในขณะที่ Chasca ขี่ปืนอยู่เนี่ยคุณสามารถกดปุ่มโจมตีค้างคล้ายๆกับการกดชาร์จโจมตี ซึ่งจะทำให้ Chasca เนี่ยเข้าสู่โหมดเล็งปืน ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยสามารถเล็งไปด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยได้ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในระยะเล็งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำการล็อกเป้าแบบ auto เลย ขอแค่ศัตรูอยู่ในวงอยู่ในระยะมันก็จะล็อกเป้าไปเลย ซึ่งอันนี้ผมบังเอิญเจอว่ามันล็อกผ่านหินได้ด้วยเว้ยมอนอยู่หลังหินดันล็อกได้เฉยเลยงงซึ่งในขณะที่เล็งอยู่เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีการ reload กระสุน ซึ่งจะ reload กระสุนทั้งหมด หก นัด มันจะมีกระสุนที่แสดงเป็นสีเขียว ซึ่งก็คือกระสุนธาตุลม แล้วก็จะมีกระสุนที่แสดงเป็นธาตุอื่น ตามตัวละครในทีม อย่างสมมุติว่าทีมนี้ผมใส่เป็นโอโรรอนเบนเนตกระสุน สอง นัดสุดท้าย คุณจะเห็นมันเป็นธาตุไฟฟ้ากับธาตุไฟเสมอ หรือถ้าเกิดว่าผมใส่เป็นฟูริน่าโอโรรอนเบนเนตเนี่ยกระสุน สาม นัดสุดท้าย มันก็จะเป็นธาตุน้ำไฟฟ้าแล้วก็ไฟเสมอ อาจจะเรียงลำดับไม่ตามตัวละครในทีมที่ใส่ มันจะสุ่มลำดับมา แต่ยังไงก็จะมี สาม ธาตุเนี่ยอยู่ใน สาม นัดสุดท้ายของการ reload เสมอ เพราะว่าการ reload กระสุน สาม นัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นธาตุตามตัวละครในทีม เพราะว่าเงื่อนไขในการ reload กระสุน สาม นัดสุดท้ายเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุของตัวละครในทีมได้ โดยที่ธาตุที่กระสุนสามารถเปลี่ยนไปได้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ธาตุ ก็คือธาตุไฟ น้ำ ไฟฟ้า และก็น้ำแข็ง หรือก็คือธาตุที่ทำปฏิกิริยากับธาตุลมได้นั่นเอง อย่าไปพิเรนใส่ธาตุไม้หรือธาตุหิน เพื่อที่พยายามเปลี่ยนกระสุนเป็นธาตุไม้หรือหินนะ มันทำไม่ได้ ส่วนลำดับการยิงกระสุนในสกิลธาตุเนี่ย สมมุติว่าภาพที่คุณเห็นอยู่นี้มัน reload เข้าไปเป็นธาตุไฟ ไฟฟ้า ไฟ แล้วก็น้ำใช่ไหมลำดับการยิงมันจะออก damage แบบย้อนกลับนะครับ ก็คือกระสุนที่ reload เข้าไปเป็นนัดสุดท้ายจะออกก่อน แล้วก็ค่อยๆออกย้อนหลังไป อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือธาตุน้ำจะยิงออกไปก่อน ตามด้วยไฟ ไฟฟ้า ไฟ แล้วก็ลมอีกสองนัดสุดท้าย จากนั้น damage ธาตุจะยิงออกไปก่อนแน่ๆ อย่างตรงนี้ก็คือ damage น้ำจะยิงออกไปก่อน และในการ reload แต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านัดไหนจะเป็นนัดสุดท้ายถูกต้องไหม ฉะนั้นปฏิกิริยาในทีมที่มีครบสามธาตุมันจะออกค่อนข้างมั่วนิ่มมาก ก็คือออกไปเรื่อย ถ้าคุณโชคดีหน่อยน้ำหรือไฟอาจจะติดระเหยก็ได้ แต่โดยปกติแล้วที่มันออกเป็นปฏิกิริยาหรือยิงแบบปกติเนี่ย damage มันไม่ขี้เหร่แล้วครับ damage มันดีมากๆแล้วแต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ธาตุให้ไม่ซ้ำกันไปเลยดีกว่า เนื่องจาก passive ที่หนึ่งของ Chasca เนี่ยก็คือเมื่อเข้าสู่โหมดเล็งแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมมีประเภทธาตุที่ตรงตามเงื่อนไขของสกิลธาตุมันจะทำให้ได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้เอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือเมื่อตัวละครในทีมมีประเภทธาตุหนึ่งธาตุสองธาตุหรือสามธาตุเนี่ยมันจะมีโอกาสในการเปลี่ยนกระสุนนัดที่สามให้กลายเป็นธาตุหนึ่งในธาตุที่จัดมาในทีมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมใส่สามธาตุเลยน้ำไฟฟ้าแล้วก็ไฟคุณจะสังเกตเห็นจากภาพนี้ว่ากระสุนนัดที่สี่ ห้า แล้วก็หกเนี่ยมันจะเป็นธาตุตามตัวละครในทีมส่วนกระสุนนัดที่สามที่ reload เข้ามาเนี่ยมันจะสุ่มเปลี่ยนเป็นธาตุหนึ่งในสามธาตุจากตัวละครในทีมซึ่ง passive นี้เนี่ยจะมีโอกาสติดตามประเภทธาตุนั่นเองถ้าใส่ประเภทธาตุไปแค่ประเภทเดียวอย่างเช่นธาตุไฟธาตุเดียวกระสุนนัดที่สามก็จะมีโอกาสแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟถ้าเกิดว่าใส่สองธาตุไฟฟ้าไฟกระสุนนัดที่สามก็จะมีโอกาส หก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหรือไฟ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ประเภทธาตุสามธาตุไม่ซ้ำกันเลย น้ำไฟฟ้าไฟ กระสุนนัดที่สาม มันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปลี่ยนแน่นอน เป็นหนึ่งในสามธาตุของธาตุในทีม และนอกจากเรื่องการเปลี่ยนกระสุนนัดที่สามแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มโบนัส ดี เอ็ม จี ให้กับกระสุนธาตุในครั้งนั้นๆด้วย ถ้าเกิดว่าคุณใส่ในทีมมีแค่ธาตุเดียว คุณจะได้โบนัส ดี เอ็ม จี ให้กระสุนธาตุเนี่ยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สองธาตุก็ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สามธาตุก็ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นนอกจากจะเปลี่ยนกระสุนนัดที่สามได้แน่นอนแล้วเนี่ยการใส่ครบสามธาตุในทีมเนี่ย มันจะทำให้โบนัส damage ของกระสุนที่ยิงออกไปเพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นก็แนะนำว่าควรจะนั่นแหละ ที่ถ้าคุณมาดูตัวคูณเนี่ย คุณจะเห็นความเสียหายของกระสุนล่าเงา กระสุนล่าเงาคือกระสุนธาตุลม ตัวคูณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเก้า และความเสียหายของกระสุนล่าเงาเรืองแสง คือกระสุนที่เปลี่ยนไปเป็นธาตุตามตัวละครในทีม ตัวคูณคือ สองร้อยแปดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ฉะนั้นก็ใส่ธาตุตัวละครในทีมให้มันเปลี่ยนกระสุนได้เถอะ นอกจากได้ตัวคูณแล้วยังได้โบนัส damage ใน passive อีก ซึ่ง damage กระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยจะนับเป็นความเสียหายของการชาร์จโจมตี หรือเป็นการชาร์จโจมตี ฉะนั้นโบนัส damage อะไรที่บวกเป็นชาร์จตี Chasca ใช้แล้วคุ้มหมด สกิลนี้เนี่ยมี cooldown แค่ หกจุดห้า วินาทีเท่านั้น กดได้รัวๆเลย ซึ่งในขณะที่อยู่ในโหมดลอยเนี่ยบางคนอาจจะกลัวว่าจะแบบว่าชะงัก โดนตีแล้วร่วงเหมือนละมุดอะไรเงี้ย แน่นอนว่าตัวละครนี้มีการเพิ่มต้านทานการหยุดชะงักให้ตัวเอง ซึ่งจะสามารถกัน damage เล็กๆน้อยๆได้ ที่ผมว้าวอย่างหนึ่งเลยคือการกัน damage กลางอากาศเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าโดน missile จากพวก rune อะไรพวกนี้จะปลิว กลายเป็นขาแข็งเฉยเลยโดน missile Abyss รอบนี้มี rune นก rune นกยิง missile กลางอากาศได้รัวมาก ยิงมาโคตรเยอะเลย Chasca ผมชาร์จตีอยู่ผมก็คิดอยู่ว่าจะปลิวปะวะ สรุปคือโดนเต็มๆ โดนแต่ damage ครับ ตัวไม่ปลิวเว้ย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีสิ่งที่ทำให้ปลิวกลางอากาศได้ เพราะงั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนปลิวได้อันไหนปลิวไม่ได้ คงต้องลองกันเอาเองอะแต่ตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มีโอกาสโดน damage กลางอากาศน้อยมาก ถ้าเกิดว่ามอนไม่ได้ตีแบบ skill ระยะไกลแบบล็อกเป้ามาหาเรา เพราะว่า Chasca เมื่อใช้ skill แล้วเนี่ยเขาบินสูงมากทำให้มอนเกือบทุกตัว เอาเป็นว่าการ test ครั้งนี้เนี่ยมันมีมอนข้างนอกที่ผมเอาไปลองบ้าง เช่นมากุหรือไอโจโกโบเนี่ย แล้วก็มอนใน Abyss รอบนี้เนี่ยแทบจะตี Chasca ที่อยู่กลางอากาศไม่โดนเลย ไม่โดนแบบไม่โดนนะครับ คือตีไม่โดนอ่ะ คือมอนมันตีที่พื้น แต่ Chasca บินอยู่ บินเล็งและยิงอ่ะ ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ มอนตีไม่โดน เออ เอาดิ เพราะงั้นกันชะงักก็มีประโยชน์ในการกันระยะไกล ส่วนโดยปกติแล้วถ้ามอนตี melee อยู่ที่พื้นเนี่ย มันแทบจะตีไม่โดน Chasca เลย เดี๋ยวรอให้มอนเปลี่ยนเซตแล้วก็ลองเจอมอนหลายๆรูปแบบดู จะได้รู้ว่าตัวไหนตีโดนตัวไหนตีไม่โดน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน Abyss รอบนี้นะ ประมาณ เก้ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตี Chasca กลางอากาศไม่โดน ไอตัวทุบพื้นทำ damage กับพื้น ไอแบบเนี้ยยิ่งชิลเลย ไม่โดนอะไรเลย ไม่ต้อง dash ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องใส่โล่ ไม่ต้องมีการชะงัก เพราะมันไม่โดน damage เว้ย ผมรู้ครั้งแรกผมแบบว้าว ดีว่ะ แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่า Chasca ต้องจัดทีมให้ครบสามธาตุไง ถ้าต้องมากังวลเรื่องกันชะงักกันอะไรกันโดน damage อีกก็ปวดหัวตายห่าเลย ทีนี้มาดู ultimate ของตัวนี้ ultimate ตัวนี้เวอร์มากนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ผมแนะนำให้คุณสามารถกดได้ทุก rotation จะแรงมาก มันช่วยเสริม damage ได้ดีโคตรๆ เหมือนคุณได้ชาร์จยิงเพิ่มอีกรอบหนึ่งเลย ulti ตัวนี้เนี่ยเมื่อกดไปแล้วเนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนทั้งหมด เจ็ด นัด โดยที่กระสุนนัดแรกเนี่ยจะเป็นกระสุนที่ออกเป็นธาตุลมแบบแน่นอน ตัวคูณคือบรรทัดบนสุดก็คือเบาสุดเลย ส่วนกระสุน หก นัดที่เหลือเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นกระสุนธาตุลมเหมือนกัน ตัวคูณของบรรทัดที่สอง แต่ว่ากระสุน หก นัดหลังเนี่ยสามารถแปลงไปเป็นธาตุตามตัวละครในทีมได้ โดยแต่ละธาตุของตัวละครในทีมเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนกระสุนสองนัดให้กลายเป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกันได้ ทีมผมมีครบเลยในทีมมีสามธาตุน้ำไฟฟ้าไฟ กระสุนหกนัดหลังเนี่ยจะกลายเป็นกระสุนธาตุน้ำสองนัด กลายเป็นกระสุนไฟฟ้าสองนัด และคือกลายเป็นกระสุนธาตุไฟสองนัด ซึ่งตัวคูณของกระสุนที่แปลงเป็นธาตุพวกนี้เนี่ยจะเยอะกว่ากระสุนธาตุลมแบบครึ่งๆเลยแถมตัวคูณเยอะกว่า skill ธาตุตอนชาร์จยิงด้วยนะ เสียดายคือมันไม่ได้นับเป็น damage การชาร์จโจมตี นับเป็น damage ultimate ไปเลย แต่ว่าคุณลองคิดสภาพดูคือหกนัดหลังอะแปลงเป็นธาตุของตัวละครในทีมได้ธาตุละสองนัดอะยิงทีหน้าแหกอะ สองพันเปอร์เซ็นต์ อะฉะนั้นจริงๆ ulti ตัวนี้ทำ อี อาร์ มากดเถอะครับ โคตรจะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะ cooldown ultimate เนี่ยสิบห้าวินาทีแล้วก็ใช้พลังงานธาตุแค่หกสิบเท่านั้นแล้วก็ passive สองที่ตอนแรกผมดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่พอมาเล่นจริง อ๋อ แม่งเป็นงี้นี่เอง ก็คือเวลาที่ตัวละครในทีมทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุ Chasca จะทำการยิงกระสุนธาตุลม สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระสุนธาตุลมใน skill ธาตุ แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมมีธาตุไฟน้ำน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ย skill นี้จะไม่ยิงความเสียหายธาตุลม แต่ว่าจะยิงสุ่มหนึ่งในสามธาตุที่อยู่ในทีม แต่ว่าจะยิงเป็นธาตุตามตัวละครที่อยู่ในทีม โดยจะได้ damage เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระสุนที่เปลี่ยนธาตุไปแล้ว คุณจะสังเกตเห็นแวบๆในฉากนี้คือวิญญาณราตรีปะทุปุ๊บ Chasca จะมีการยิงกระสุนออกไป ซึ่งในภาพที่เห็นเนี่ยจะยิงเป็นธาตุไฟ แล้วพอดีจังหวะนั้นมอนติดน้ำพอดี ไอ้กระสุนธาตุไฟตรงนี้ก็เลยยิงออกไปโง่ๆ แล้วก็ไประเหยใส่มอนเฉยเลยทำให้ damage ที่ออกไปเนี่ยแรงเฉยเลย หรือถ้าออกเป็นธาตุอื่นที่ทำปฏิกิริยาแบบ Amplify แบบนี้ไม่ได้ก็มันก็ไม่ได้ถือว่าเบาอยู่ดี ถือว่าเป็น damage ช่วยจาก skill ได้เยอะมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าในทีมคุณจัดทีมเป็นทีมที่มีตัวละครนัดรันสามตัวเนี่ยมันยิ่งทำให้ cooldown ของวิญญาณราตรีปะทุมันน้อยลงเนี่ยพอติดได้บ่อยขึ้นกระสุนใน passive นี้ก็ออกได้บ่อยขึ้นนั่นเองแถม passive นี้มันไม่มี cooldown ยิ่งติดวิญญาณราตรีปะทุบ่อยเท่าไหร่กระสุนตรงนี้ก็ยิ่งออกได้บ่อยเท่านั้นเอาจริงคือตัวนี้มี damage หลายส่วนมากเยอะจนไม่อยากจะคำนวณกันเลยทีเดียวส่วนกลุ่มดาวของตัวละครนี้ ซี หนึ่ง คือจะทำให้กระสุนนัดที่สองเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นกระสุนธาตุนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใส่ตัวละครธาตุในทีมต่างกันสามธาตุเนี่ยนัดที่สามจะเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี ซี หนึ่ง นัดที่สองก็จะเปลี่ยนไปเป็นธาตุอื่นด้วย แล้วก็ ซี หนึ่ง เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้นอก combat เนี่ยมันจะทำให้การขี่ปืนเนี่ยกินพรวิญญาณราตรีแล้วก็โฟจิสตันน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วน ซี สอง เนี่ยจะทำให้ Chasca เนี่ยได้ buff โบนัส ดี เอ็ม จี ขั้นที่หนึ่งโดยทันทีเมื่อเข้าสู่สนาม ง่ายๆคือปกติแล้ว buff โบนัส ดี เอ็ม จี ใน passive เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามขั้น ซึ่งเราต้องใส่สามธาตุในทีมถึงจะได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี ซี สอง เนี่ยเราสามารถเลือกใส่แค่สองธาตุก็ได้ ธาตุสุดท้ายไม่ต้องเข้า passive ก็ได้ เพราะว่า ซี สอง เนี่ยจะเป็นขั้นแรกให้ พอใส่ไปอีกสองธาตุมันจะขึ้นไปขั้นสามพอดี คล้ายๆกับ ซี หนึ่ง พี่นิวอะไม่งงใช่ไหม ซึ่งนอกจากการปรับพรสวรรค์ให้ใช้งานง่ายขึ้นแล้วเนี่ย เวลาทำการยิงกระสุนธาตุออกไปเนี่ย Chasca จะยิงกระสุนธาตุแบบ เอ โอ อี สร้างความเสียหายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Chasca ซึ่งการยิงแบบ เอ โอ อี นี้เนี่ยจะสุ่มจากธาตุของกระสุนในครั้งนั้นๆนั่นเอง ซึ่งในการเล็งยิงหนึ่งครั้งเนี่ยจะสามารถทำ เอ โอ อี ตรงนี้ได้แค่รอบเดียวเท่านั้น ซี สี่ คือเมื่อทำการกด ulti และก็ยิงกระสุนธาตุใน ulti เนี่ยโดนศัตรู มันจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับ Chasca เนี่ย หนึ่งจุดห้า หน่วย ซึ่งนอกจากฟื้นพลังงานแล้วเนี่ยเมื่อกระสุนธาตุของ ulti ยิงไปโดนเนี่ยมันจะระเบิดเป็น เอ โอ อี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเหมือนกับ ซี สอง ซึ่งอ้างอิงประเภทธาตุตามธาตุของกระสุนที่ยิงออกไปเหมือนเดิม ซึ่งความเสียหายตรงนี้นับเป็นความเสียหายของชาร์จโจมตีนะส่วน ซี หก คือระยะเวลาในการ reload กระสุนเนี่ยจะลดลง ซึ่งหลังจากทำการ reload กระสุนนัดที่สามแล้วเนี่ยมันจะทำให้ Chasca เนี่ยได้รับสถานะ Fatal Round เป็นเวลาสามวิ ซึ่งภายในสามวิหลังจากที่มี buff อันนี้เนี่ยครั้งถัดไปที่ Chasca ทำการเล็งโจมตีเนี่ยการชาร์จเล็งจะไม่ต้อง reload แล้ว กดเล็งปุ๊บกระสุนเต็ม max ทันทีแล้วก็ยิงได้เลย แถมความแรงคริของกระสุนธาตุเนี่ยที่ยิงออกไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม ซี หก ของตัวละครใหม่ๆนี่มันบวกเวอร์จังวะ ซึ่งเอฟเฟกต์ Fatal Round เนี่ยเกิดได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุกๆสามวินาที ก็นั่นแหละแปลว่าพอ buff มันหมดปุ๊บคุณเล็ง reload กระสุนครั้งต่อไปสามวิหน้าคุณก็สามารถยิงแบบไม่ต้อง reload เลย โอเค ถัดมาเป็นอาวุธก่อนแล้วกัน บอกไว้ก่อนนะว่าอาวุธที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแค่ damage ส่วนตัวของ Chasca เท่านั้น ไม่ได้มีการเอาปฏิกิริยาเข้ามาเกี่ยวด้วย รวมทั้งพวกระเหยกับละลายด้วย เป็น damage แบบ pure ๆของตัว Chasca เอง อาวุธเนี่ยประจำตัวถ้าคุณมีผมจะบอกว่าประจำตัวตัวนี้โคตรคุ้มเลยครับ ถ้าเทียบกับ ซี หนึ่ง ผมมองว่าประจำตัวคุ้มกว่านะ มันได้ทั้ง crit damage พลังโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โบนัสชาร์จยิง สี่สิบแปด โบนัส ulti อีก ยี่สิบสี่ คือคุณได้ stat สี่อย่างอะเพราะฉะนั้น damage ที่คุณได้เนี่ยประจำตัวนี้ damage ถือว่าค่อนข้างโดดสำหรับตัวนี้ รองลงมาเนี่ยก็ยกให้เป็นของอาควาครับ ได้เป็น crit damage เยอะ พลังโจมตี base ต่ำได้โบนัส ดี เอ็ม จี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มีแค่ประมาณนั้นครับ ส่วนของลินเน่เนี่ยก็จะได้เป็น crit damage เหมือนกัน แล้วก็ได้เป็นโบนัสชาร์จยิงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการจัดทีมเนี่ยไม่ได้นะครับ buff เอ ที เค เนี่ยเพราะว่า buff เอ ที เค ต้องจัดทีมให้เหมือนกับคนใส่ แต่ว่า Chasca เป็นธาตุลมแล้วต้องเล่นกับทีมที่มันเป็นธาตุอื่นทั้งหมดเลย ฉะนั้นสิ่งที่ Chasca จะได้ในการใส่ธนูลินเน่คือเดินเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมใส่ธนูลินเน่อยู่ ผมมองว่า damage ของธนูลินเน่นี่ไม่ขี้เหร่เลยนะ ถัดมาเป็นขัด ห้า ของอาวุธกาชาอันใหม่เนาะ อาวุธกาชาอันใหม่คือยิ่งเล็งนาน โบนัสชาร์จเล็งยิ่งเพิ่มเยอะ ฉะนั้นตัว Chasca เนี่ยแทบจะเล็งตลอดเวลา มันก็ควรจะได้แหละ ผมไม่ได้ test ในเกมนะอันนี้คำนวณอย่างเดียว เพราะว่าผมไม่มี แต่ว่า passive มันเขียนว่าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าชาร์จเล็งของ Chasca แล้วมันไม่ได้ passive แสดงว่าเกมมันเหลี่ยมครับ ถัดมาคือเอโมสที่หนึ่ง stack บางทีอาจจะไม่ถึง หนึ่ง ด้วยซ้ำเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้แค่ stack เดียวหรืออาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่ากระสุนเนี่ยเราไม่ได้ยิงไกลมากแล้วมันพุ่งไปหามอนเนี่ยค่อนข้างไว เพราะงั้น buff ของเอโมสเนี่ยเราได้ไม่เต็มอยู่แล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือได้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วย crit damage ก็จะน้อยกว่าคนอื่นหน่อย ถัดมาคือแบ็คคลิปที่ อาร์ ห้า หนึ่ง stack ถ้าเกิดว่าไม่มี stack ไปใช้ของฟรีก็ได้ ถัดมาคืออาวุธ craft ของนัตลันที่ขัด ห้า เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือฮามายุมิอาวุธ craft ของอินาซึมะ ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี สอง กรณี ในกรณีที่คุณกด ulti คุณจะได้โบนัสชาร์จยิงแค่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้พลังงานมันเต็มหลอด คุณจะได้โบนัสชาร์จยิงที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอนว่ายอมได้โบนัสชาร์จตีลดลงครึ่งหนึ่งแล้วเอาพลังงานไปกด ulti ในทุกๆ rotation จะได้ damage ที่เยอะกว่านะ ทีนี้ต่อมามาดูที่เซต artifact เซต artifact ตอนนี้คนน่าจะมองกัน สอง เซตก็คือมี Obsidian กับมี ซี วี วี เซตลมนั่นแหละ ถ้าถามผมผมเชียร์ Obsidian มากกว่า stat ปั้นง่ายกว่า ได้เยอะกว่า ตัวคูณคีเยอะกว่ามากๆเลยอะซึ่งใช้ได้กับแทบทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอมอนแบบไหน คุณจะใช้เซตนี้ผ่านก็ได้ ในกรณีที่คุณอยากจะใส่เป็นสี่ลม แนะนำให้เล่นเป็นทีมที่มีธาตุสามธาตุครบๆ ซึ่ง Chasca เนี่ยพอใส่เซตนี้ก็จะมี damage กระจายที่เยอะขึ้น มีโอกาสที่จะไปลดต้านธาตุอื่นได้ในทีม ซึ่งก็ทำให้ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุนั้นๆเนี่ยมันแรงขึ้นไปอีกได้นั่นเอง หรือในกรณีที่คุณเจอมอนหมู่ มอนประมาณ สาม ตัวขึ้น สอง ตัว สาม ตัวขึ้น คุณจะใช้เซตนี้ก็ได้ หรือในกรณีที่มอนมีต้านธาตุเยอะ คุณจะมาใส่เซตนี้ก็ได้ แต่เซตสี่ลมเนี่ยข้อเสียของมันคือ เราไม่รู้เลยว่า Chasca จะกระจายโดนธาตุไหน เพราะว่ากระสุนธาตุเนี่ยเรามีทั้งหมด สี่ ธาตุ ผมบอกไม่ได้เลยว่า Chasca เขากระจายธาตุไหนไป เขาลดต้านธาตุไหนอยู่ ไม่รู้เลยอันเนี้ยเหตุผลที่ สอง คือเราสามารถใส่เซตสี่ Obsidian แล้วไปเอาซีโรเนนมาลดต้านได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีซีโรเนนไม่จำเป็นจะต้องมาพึ่ง สี่ วี วี ในการลดต้านเลยดังนั้นถ้าให้ผมเชียร์ผมยังเชียร์เป็นสี่ Obsidian มากกว่า ทางด้านของ main stat ของ Artifact เนี่ยนาฬิกาเนี่ยมี สอง แบบก็คือพลังโจมตีกับ อี เอ็ม ดีทั้งคู่ ถ้าคุณเล่นเป็นทีมที่มีธาตุต่างกัน สาม ธาตุแล้วมันยิงทำปฏิกิริยาได้เยอะเนี่ยใส่ อี เอ็ม ได้ครับ เพราะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมันเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่ Chasca ก็จะเป็นคน trigger นั่นแหละ เว้นแต่ตัวละครในทีมเป็นตัวละคร off-field ซะเยอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาครอบคลุมกว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ก็จะเป็นพลังโจมตี พลังโจมตีใช้ในกรณีไหนก็ได้ ก็คือคุณเล่นเป็นทีมที่มี สาม ธาตุต่างกันก็ได้ หรือเล่นเป็นทีมที่มีแค่ สอง ธาตุไม่ได้มีปฏิกิริยาโบ๊ะบะอะไรขนาดนั้น พลังโจมตีก็จะน่าใช้กว่า ก็อยู่ที่ทีมที่เล่นอีกทีหนึ่งอะส่วนถ้วยตัวนี้ใส่ เอ ที เค นะครับ อย่าไปมือบอลใส่ถ้วยธาตุนะโว้ย ถามว่ามันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้แหละ แต่คุณทำ damage หนึ่งทีคุณมี damage สี่ธาตุ คุณจะใส่โบนัสธาตุเดียวทำไมล่ะเนาะ คุณก็ใส่พลังโจมตีให้มันได้ทั้งสี่ธาตุไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างหนึ่งพวก buff โบนัส ดี เอ็ม จี ที่คำนวณช่องเดียวกันกับถ้วยธาตุเนี่ยคุณมีใน passive ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณยังมีฟูริน่า buff ให้ คุณยังมีตัวละครนัดรันที่ใส่เซตฮีโร่ buff ให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นไม่จำเป็นจะต้องใส่ถ้วยธาตุครับ เอ ที เค คุ้มกว่า และหมวกแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นเซต Obsidian บังคับเป็นหมวก crit damage เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เซต Obsidian แล้วไม่ใช่อาวุธ crit rate เนี่ยคุณก็ใส่หัวเป็น crit rate ซะ ส่วน sub stat ของตัวละครนี้ก็แนะนำนะครับ เอา อี อาร์ ให้พอ ผมแนะนำไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ แต่อย่างของผมเนี่ยผมทำแค่ หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้น แล้วผมยัดเฟโวเนียสไปเลย สาม ตัว สาม ตัวนี่คือบาง rotation ไม่พอนะ แต่เอา save ก็ทำ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นแหละ ถัดมาก็ทำ cri พลังโจมตีแล้วก็ อี เอ็ม นั่นเอง ทีนี้เรื่องทีมของ Chasca มันจะมีในกรณีที่คุณเล่นเป็นแบบว่าแค่สองธาตุกับตัวลดต้านธาตุอีกหนึ่งตัว กับในกรณีที่คุณเล่นเป็นตัวละครธาตุไม่ซ้ำกันเลยสามธาตุ ซึ่งที่จะพูดถึงก่อนคือในกรณีที่ธาตุไม่ซ้ำกันเลยสามธาตุ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ผมมองว่าได้ damage เยอะที่สุด เนื่องจากกระสุนมันมีกระสุนธาตุสี่นัดที่ตัวคูณเยอะ มี damage off-field จากตัวละครได้ถึงสองตัว แล้วก็มี buff ใช้ได้พร้อมมากๆ ทีมที่คิดว่า damage เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นฟูริน่าโอโรรอน แล้วก็เบนเน็ต อันนี้บอกไว้ก่อนว่าโอโรรอนผมเลเวลเจ็ดสิบพรสวรรค์เลเวลหนึ่งหมดเลย ฉะนั้น เอ ที เค ยังเพิ่มได้อีก damage พรสวรรค์ก็ยังเพิ่มได้อีก ฉะนั้น damage ในทีมก็ยังสามารถแรงกว่านี้ได้อีกนิดนึงด้วยซ้ำถามว่าทำไมต้องโอโรรอน เพราะว่าโอโรรอนเนี่ยเป็นตัวนัดลั่น และก็ใส่เซตสี่ฮีโร่ได้สี่ฮีโร่คือ buff โบนัส ดี เอ็ม จี ของธาตุที่ตัวละครที่ใส่ไปทำปฏิกิริยาด้วย บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างในกรณีที่เล่นเป็นฟูริน่าโอโรรอนแบบเนี้ย เวลาโอโรรอนเขาช็อตติดชาร์จไฟฟ้าใช่ไหม ทั้งทีมก็จะได้เป็นโบนัสธาตุน้ำแล้วก็โบนัสธาตุไฟฟ้า แปลว่า Chasca ที่สามารถทำ damage ได้ทั้งสองธาตุพร้อมกันเนี่ยก็ได้เต็มๆเลยครับ น้ำ สี่สิบ ไฟฟ้า สี่สิบ แถมบวกโบนัส damage ที่ฟูริน่า buff ได้อีกเนี่ยทำให้ทีมนี้แทบจะไม่ขาดโบนัส ดี เอ็ม จี เลย พลังโจมตีก็ไม่ขาด โบนัส ดี เอ็ม จี ก็ไม่ขาด ปฏิกิริยาก็มี off-field ก็มี ฉะนั้นถ้าให้แนะนำทีมนี้แหละเป็นทีมแบบโคตร the best เลย ถามว่าไม่มีฟูริน่าเล่นตัวไหน อ่า ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าธาตุน้ำตัวอื่นเขาแทบจะใช้กับตัวของ Chasca ไม่ได้เลย ถ้าในอนาคตมีตัว off-field ไฟที่ทำ damage off-field ได้ buff ได้ ก็อาจจะเอามาแทนเบนเน็ตแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งตัว heal เนี่ยไปเป็นตัวอื่นแทนนั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบอื่นก็อาจจะเปลี่ยนฟูริน่าเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างเฉินเหอ เฉินเหอดียังไง เฉินเหอคือดีตรงที่ว่า buff ของเฉินเหอมันเป็นโควต้า ซึ่ง Chasca ก็ไม่ได้ยิงรัวอยู่แล้ว เน้น burst เป็นนัดเป็นนัดไป แค่เอาเฉินเหอกด buff แบบแตะเนี่ยได้โควต้ายิง ห้ารอบ ได้ buff flat ดี เอ็ม จี ของธาตุน้ำแข็งเนี่ยห้ารอบก็ถือว่าคุ้มแล้ว เวลายิงธาตุน้ำแข็งออกไป Chasca ก็จะยิงเป็นธาตุน้ำแข็งได้แรงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าพอคุณใส่ในทีมเป็นพวกน้ำหรือน้ำแข็งเนี่ยมันมีโอกาสที่ธาตุน้ำแข็งกับไฟหรือน้ำกับไฟเนี่ยมันจะทำการระเหยหรือละลายกันได้ อย่างเช่นมีฟูริน่าเบนเน็ตโอโรรอนเนี้ยถ้าคุณยิงได้โชคดีมากพอ น้ำแปะอยู่พอดีแล้วไฟยิงไปโดนเนี่ยมันก็จะเป็นระเหยธาตุไฟ ซึ่งส่วนใหญ่ธาตุไฟก็จะเป็นคนระเหยได้แหละเพราะว่าเรามีซีฟู้ดในการช่วยแปะน้ำซึ่งแน่นอนว่าที่ผมพูดมานี่คือสุ่มหมดเลย คุณไม่มีทางรู้ว่าธาตุไหนจะเกิดปฏิกิริยาตอนไหน เพราะว่ากระสุนที่ใส่เข้าไปมันสุ่ม ปฏิกิริยาธาตุที่เกิดขึ้นมันก็มาแบบสุ่มๆ ถ้าคุณโชคดีมากพอกระสุนมันจะเป๊ะกับธาตุที่แปะหัวมอน และสามารถทำปฏิกิริยาได้พอดี แต่ถึงแม้จะบอกว่าสุ่มเนี่ย damage ที่ออกมาแบบเฉลี่ยแล้วโดยไม่เกิดปฏิกิริยาธาตุแบบ amplify เลยเนี่ย มันก็ยังเป็น damage ที่ดีมากๆ ถึงแม้จะไม่นับ damage ของ buff Abyss เนี่ยก็ยังถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างโอเคมากอยู่ดี เพราะงั้นให้คุณคิดซะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดละลายหรือระเหยขึ้นมาเนี่ยทีมพวกนี้ถือเป็นโบนัส damage อันใหญ่หลวงมากๆ เพราะ damage ปกติของทีมพวกนี้มันก็แรงอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันละลายหรือระเหยขึ้นมาก็นั่นแหละแรงขึ้นไปอีก หรือถ้าเกิดว่ารำคาญแบบว่าแม่งเอ้ยอยากใส่ฮิวหมู่ไปเล่นกับฟูริน่าจังคุณก็ใส่ฮิวหมู่เป็นธาตุอื่นก็ได้ อย่างธาตุไฟเนี่ยเขาไม่มีฮิวหมู่แต่ธาตุน้ำแข็งเขามีชาลอตคุณก็ลองไปเล่นเป็นชาลอตก็ได้ ถึงแม้จะทำปฏิกิริยาพวกระเหยหรือละลายไม่ได้แต่ว่าปฏิกิริยายิบย่อยที่เขาปรับตัวคูณมาอย่างเช่นพวก superconduct ชาร์จไฟฟ้า หรือแช่แข็งแล้วน้ำแข็งแตกเนี่ยมันก็ยังมี damage ให้ทีมได้ ถัดมาคือทีม hyper carry แบบระเหยฟูริน่าเบนเน็ตแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซีโรเนนถามว่าใส่ตัวอื่นได้ไหมก็ได้แหละ คุณจะใส่เป็นฟูริน่าเบนเน็ตอีกตัวหนึ่งเป็นตัวธาตุไฟที่ทำ damage แบบ off-field ก็ได้ อย่างเช่นเซียงหลิงอีกแล้วก็ได้ แต่มันก็มีโอกาสที่กงจักรเซียงหลิงจะไปแย่งทำการระเหยของกระสุน Chasca ได้ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณมีฟูริน่าเบนเน็ตแล้วก็ซีโรเนนเนี่ยทีมนี้ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือ damage ระเหย นิ่งมาก นิ่งมากที่หมายถึงคือติดระเหยแทบทุกรอบเลย ผมได้บอกไปหรือยังนะว่าผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ ไอ ซี ดี ของการชาร์จตีของ Chasca เนี่ยน่าจะไม่มี ไอ ซี ดี นะ เนื่องจากตอนที่ลองใน stream เนี่ยมันติด melt ธรรมดากับ reverse melt ได้พร้อมกัน เพราะงั้นก็คิดว่าชาร์จโจมตีตัวนี้ก็คงเหมือนกับตัวอื่นๆ ที่เน้นในการทำปฏิกิริยาอย่างพวกฮูเถาหรือลีโอสลี่พวกนี้ที่ชาร์จตีมันจะไม่มี ไอ ซี ดี เพราะงั้นในทีมนี้ระเหยได้ตลอดแน่นอน เอาซีโรเนนมาช่วยในการลดต้านธาตุแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเจอศัตรูทั่วไปที่ไม่ได้มีต้านธาตุเยอะๆเนี่ยเล่นทีมนี้มันดีไหมต้องบอกว่าไม่ค่อยดี เนื่องจากกระสุนมันสุ่ม ถ้าคุณสังเกตกระสุนดูเนี่ยกระสุนเนี่ยมันจะเปลี่ยนธาตุแค่สองนัดเท่านั้น แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนกระสุนนัดที่สามด้วย แต่ไอกระสุนนัดที่สามเนี่ยมันมีโอกาสแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นถ้าเกิดว่าโชคร้ายจริงๆเนี่ยแล้วเกิดกระสุนนัดที่สามมันไม่เปลี่ยนขึ้นมาเนี่ย damage คุณหายเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าติดตลอดติดเรื่อยๆ โอเค มันทำ damage ได้โคตรดีเลย แต่นั่นแหละมันไม่มีความแน่นอน พอคุณโชคร้ายปุ๊บ damage ทีมคุณมันจะตกเยอะมาก ซึ่งแน่นอนว่าผมแนะนำให้เล่นสามธาตุดีกว่า เพราะว่า damage มันนิ่ง มันไม่ต้องมาสุ่มว่านัดที่สามจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นก็ตามนั้นแหละครับ แนะนำว่าให้เล่นสามธาตุไปเลยดีกว่า อีกแบบหนึ่งเผื่อใครอยากใช้เฉินเหอ เป็นทีมแบบ Reverse Melt ไม่ดีเท่าฟูริน่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้การันตีที่จะติดละลาย เนื่องจากทีมนี้ไม่ได้มี off-field ธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็ง ในการแปะธาตุให้อีกธาตุหนึ่งระเหยได้ตลอดเหมือนฟูริน่าทีนี้จริงๆคุณสามารถรอได้นะ รอเป็นตัว off-field ธาตุไฟที่สามารถตี off-field ได้แล้วก็มี buff เอ ที เค ให้ทีมนี้น่าจะดีขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่ามี off-field ธาตุไฟมา เพราะว่าคิดว่า damage น้ำแข็งคุณน่าจะสามารถ reverse melt ได้แทบจะตลอดเลยแหละ คล้ายๆกับกรณีของทีมฟูริน่า ฉะนั้นอันนี้ก็คงต้องรอต่อไปนะ เพราะงั้นทีมนี้แนะนำว่าในกรณีที่คุณอยากเล่นจริงๆเนี่ย ให้แนะนำว่าเป็นเจอมอนเดี่ยว หรือเป็นเจอมอนที่มีต้านทานธาตุเยอะๆดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นมอนเดี่ยวกระสุนโดนตัวเดียวแล้วโชคดีเนี่ย มันจะติด Melt Reverse Melt หรือติด Vaporize ได้ง่ายๆเลยแถมมีลดต้านธาตุของซิโลเนนมาช่วยด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนทั่วไปที่ไม่ได้ต้านธาตุอยู่แล้ว หรือเจอมอนเยอะๆหน่อยเนี่ย ผมแนะนำไปเล่นทีมสามธาตุเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครตัวนี้ ถ้าโดยส่วนตัวผมนะตัวนี้เป็น damage ลมที่มี mechanic ดีมาก มันเล่นได้หลากหลายมาก มันทำให้ปฏิกิริยาที่แบบว่ามันไม่เคยจะมีประโยชน์ในอดีตเนี่ยอยู่ดีๆก็มีประโยชน์ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แถม patch นี้มีการปรับตัวคูณปฏิกิริยาไปด้วย Chasca ก็ยิ่งทำปฏิกิริยาพวกนี้แล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกอะมันไม่ถึงกับต้องเปิดมาใช้ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นตัวที่เปิดมาแล้วคุ้มมาก damage ณตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ติดอย่างหนึ่งคือในทีมฟูริน่าเนี่ยมันหาตัวที่เป็น heal หมู่แล้วก็ช่วยเรื่องของ damage เรื่องอะไรพวกนี้มาใส่ได้ยาก เพราะว่าอย่างเราอยากใส่เบนเน็ตแต่ว่าเบนเน็ต heal หมู่ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้การเล่นกับฟูริน่าไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้น เพราะงั้นถึงแม้ตอนนี้ตัวละครนี้จะเล่นได้ดีมากๆแล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่ตัวละครในทีมมันใช้ธาตุสามธาตุอะเพราะงั้นในอนาคตถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่เป็นธาตุที่มีปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุลมเนี่ยออกมาใหม่ๆ เป็นตัว heal หมู่ เป็นตัว off-field เป็นตัว buff คุณมีโอกาสที่จะเอามาใช้กับตัวนี้แบบสูงมากอะอย่าง patch หน้ามาวุยก้าเข้าหรือมี เอ็ม ซี ไฟที่เป็น off-field เงี้ยการจัดทีมมันก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นไปอีกอะคือใครมีตัวเก่าๆอยู่แล้วก็ตามสบายเล่นตัวเก่าไปก็ได้ แต่ใครอยากจะได้สักตัวที่เอาไว้มาเล่น เปิดตัวเพิ่มก็มีโอกาสได้กลับมาใช้เรื่อยๆ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่น่าเปิดไปใช้งานตัวหนึ่งเลย แน่นอนว่าคนเล่นละมุดก็คงจะเท้าเอวกันหมดแล้วมั้ง แต่ให้คิดซะว่าตัวนี้เล่น damage ลมเพียวๆไม่ได้นะครับ เบาหวิวเลย แต่ละมุดสามารถเล่น damage ลม hyper carry ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีฟารุซาน ซี หก มันไม่ได้เป็นตัวแทนที่มาแทนละมุด เรื่องการบินสำรวจนอกนัด run ก็ไม่ได้ดีกว่าเยอะมาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบเล่นละมุดไม่ต้องเปิดตัวนี้ก็ได้ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยเอาจริง ชอบเล่นตัวไหนก็เล่นตัวนั้นเถอะครับ ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ